เมื่อสี่แผ่นดินถูกนำมาถ่ายทอดในรูปแบบของมิวสิคัลแน่นอนครับว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ในละครเวทีเรื่องนี้ก็คือบทเพลงที่จะสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะเด่นของวัฒนธรรมไทยในแต่ละสมัย ทีมงานจะต้องศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ไทยมากน้อยขนาดไหน และบทเพลงในสี่แผ่นดิน เดอะ มิวสิคัล จะออกมาไพเราะซึ้งกินใจอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
เพลงในเรื่องนี้จะมีความเป็นไทยสูงมาก เพราะว่าเรื่องราวก็เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าจนถึงรัชกาลที่แปดท่วงทำนองหรือว่าความไพเราะหรือว่าเมโลดี้ของมันเนี่ย มันจะออกไทยมาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีความผสมผสานตะวันตกเข้ามาด้วยตามยุคสมัยที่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 มันผ่านไป
สี่แผ่นดินเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า หก เจ็ด แปด มันมีเรื่องของการการเปลี่ยนแปลงของดนตรีในแต่ละสมัย sound ของแต่ละแต่ละพศ วิธีการของดนตรีมันจะเป็นยังไงสมมติดนตรีที่อยู่ในรัชกาลที่ห้าเนี่ยในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยเราก็จะเป็นดนตรีที่ มีความเป็นไทย วิธีการประพันธ์การ compose ของแม่พลอยในวัยเด็กเนี่ยคือโน้ตโน้ตเนี่ยเป็นโน้ต pentatonic โน้ตที่มีมีความเป็นไทยนอกจากฟังเสียงร้องแล้วในเรื่องในแง่ของดนตรีก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ริมคลอง
บ้านของฉันนั้นมีลำคลองที่สวยงาม ยามบ่ายลงเล่นน้ำสำราญเบิกบานเรื่อยมา
เรื่องนี้เราทราบว่าใครจะมาเล่นแม่พลอยเด็กเป็นน้องพินต้ามาเล่นโอ้เด็กคนนี้มีความสามารถเกินเด็กคือสามารถทำอะไรกับเสียงร้องตัวเองได้เยอะเยอะจังเลยเราเราเห็นเรา เราก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงให้ให้น้องพินต้า
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง
ตอนนี้ค่ะจากที่เมื่อก่อนร้องตรงท่อนพีคอะค่ะมันจะเบา แต่ตอนนี้หนูเปลี่ยนเทคนิคการร้องเพลงอะค่ะพอเปลี่ยนปั๊บมันก็จะแรงขึ้นค่ะ
ในหลวงของแผ่นดิน บันดาลให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
เพลงในหลวงของแผ่นดินเนี่ยคือผม ต้องใช้คำว่าบรรจงแต่งเลยโน้ตที่ข้ามขึ้นไป แล้วก็ข้ามขึ้นไปแล้วขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกมันแสดงถึงความรู้สึกความรู้สึกที่เราจงรักภักดี
ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้ มากล้นบุญคุณทวี ระลึกด้วยความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา
พอมาถึงในยุคปลายรัชกาลที่ห้าเนี่ยจะมีความเป็นเรียกว่าลูกกรุงเข้ามา
หากมีมนต์เรียกดินเรียกฟ้าจะให้เรียกเนื้อเรียกปลาพี่จะเรียกมาให้กิน
ก่อนที่จะแต่งเพลงให้คุณเปรมเนี่ยผมกลับไปฟังเพลงหม่อมถนัดศรี สวัสดิวัฒน์ผมกลับไปฟังเพลงยุคเก่ายุคก่อนว่าว่าลีลาของของของการแต่งเพลงในยุคแบบนั้นเนี่ย เขาเขา เอื้อนแบบไหนเขาโน้ตแบบไหนเอามาทำและเพราะ
โหยกันนี่ต้องต้องเรียกว่าภูมิใจอะ พี่พูดจริงนะพี่ชอบกันมาตั้งแต่ประกวดมันทำให้เห็นว่ากันเมื่อร้องเพลงอะไรแต่พ็อปก็ร้องได้ลูกทุ่งก็ร้องได้ลูกกรุงก็ร้องได้คือกันเขาความสามารถรอบรอบทิศต้องพูดอย่างนี้แล้วเมื่อดีไซน์เพลงที่มันตรงกับตัวเขาเนี่ยโหยเราจะไม่ผิดหวังเลย
ลอยส่องแสงแห่งความสดใส ใครโน้เจรไนสร้างมาบนโลกนี้
อารมณ์ความรักทั้งหมดเลยมันพรั่งพรูในเพลงเพลงนี้มากๆทุกเนื้อในทำนองด้วยครับเหมือนกึ่งไทยๆแล้วก็สละสลวยในการในการใช้คำ
เพียงไร ไม่มีใครงามเท่าพลอย
สุดสายทานชีวิตจะเป็นอย่างไร สุดแสนไกลไม่รู้เมื่อไรอับปา
เพลงสายธารแห่งชีวิตก็จะเป็นเพลงในช่วงที่จะต้องไปแต่งงานกับก่อนจะแต่งงานกับคุณเปรมค่ะไม่รู้ว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงแต่ว่าทุกครั้งแม่พลอยก็จะเป็นคนที่มีความหวังตลอดเวลาคือมองทุกอย่างในแง่ดีตลอดเวลา
ปล่อยให้โชคชะตา ไหล
พอถึงรัชกาลที่เจ็ดมันจะมีของเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ทางทางด้านการเมืองทางด้านการปกครองเพราะฉะนั้นดนตรีในสมัยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเป็น เป็นดนตรีที่ มีความรักชาติมีความแรงมีความเป็นทหารมีความเป็นเป็นหลายๆอย่างเข้ามาครับ
ปฏิญาณต่อราชบัลลังก์ จงรักภักดีคุ้มครองสถาบันให้ปลอดภัย
ผู้ร้องแต่ละท่านเนี่ย คือร้องเก่ง ไม่ต้องพูดถึงทักษะเพราะว่าอะอย่างน้องๆนี่คือเขาเดอะสตาร์เขาแชมป์เดอะสตาร์ทุกคนนะเขาร้องกันดีมาก
ไม่มีใครสักคนที่เห็นใจ
มันเป็น การปลอบแม่พลอย แต่ว่าข้างในตอนตัวละครตัวนั้นก็ยังเศร้าอยู่ แต่ว่าก็ต้องปลอบแม่พลอย ยิ้มให้เขาเห็น มันก็ยากในการทำความรู้สึก
วันใดที่เธอมืดมนจะคอยเป็นคนชี้ทางวันใดเธออ้างว้างจะคอยกุมมืออยู่ข้างกาย
โอ้ยสิงโตนี่เรียกว่าตอนนี้โตขึ้นมาก และเพลงที่เขาร้องโซโล่ของเขานี่จากใจอ่ะ คือสิงโตไม่ได้ร้องประกวด แต่ร้องจากจากความรู้สึกจากข้างในที่เขามีรู้สึกความรู้สึกต่อต่อคนที่เขารัก
ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ คน ผิดก็คือฉันเอง
เป็นเพลงที่สำนึกผิด ถ้าอารมณ์ถึงถ้าอะไรหลาย ๆ อย่างถึงส่งมากครับ จะช่วยส่งให้ให้เพลงนี้มีพลังมากครับ
เหมือนเป็นบาปกรรมที่คอยติดตามฉัน ต้องทรมานตราบจนตาย
การออกแบบท่าเต้นในสี่แผ่นดิน เดอะ มิวสิคัล คืออีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ทีมงานต้องศึกษาประวัติศาสตร์การเต้นรำของไทยมาเป็นอย่างดี และการเต้นจะช่วยให้เรื่องราวสามารถขับเคลื่อน และเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาได้อย่างรวดเร็ว
หนึ่ง and สอง and สาม and สี่ได้ไหมครับ การ choreograph สำหรับสี่แผ่นดินเนี่ยก็ต้องศึกษาระบำในสมัยนั้นนะครับแต่หมายตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่รัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่แปดเนี่ยมันก็ รัชกาลที่ห้าเนี่ยเป็นรำไทยเป็นค่อนข้างจะเป็นรำไทยแบบรำจริงๆจากในวังเนี่ยเครื่องแต่งกายเนี่ยก็จะเป็นรำกิ่งไม้เงินทองซึ่งถือว่าเป็นเป็นแบบรำเบิกลงแบบเป็นมงคลสำหรับเป็นการเริ่มก่อนจะเล่นโขนจะเล่นอะไรก็จะมีระบำหน้าม่านเนี่ย มาถึงเรื่องที่หกเนี่ยเรื่องที่หกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยุคเฟื่องฟูของละครสมัยใหม่เลยเรียกว่าศิลปะตะวันตกเข้ามาเต็มเต็มเต็มระบำก็จะกลายเป็นคล้ายๆมีความเริ่มมี step ที่มันเกิดความสนุกสนานร่าเริงระบำในสมัยนั้นน่ะเต้นรำเป็นส่วนหนึ่งของสังคมต้องบอกไงในยุคสมัยนั้นคือถ้าคุณจะเข้าสังคมคุณเป็นลูกผู้ลากมากดีคุณต้องเรียนเต้นรำ รัชกาลที่เจ็ดเนี่ยสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครองและเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมด้วยฉะนั้นอันนี้มันจะสื่อให้เห็นถึง การเต้นหรือว่าทำที่ตะวันตกมันค่อยๆ คลืบคลานผสมผสานเข้ามาใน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 ประเทศเราเขาเรียกว่าระบำแกสบี้ก็คือ Tea Time ก็คือว่ามันเป็นระบำแบบมันคล้ายๆแบบ social dance ก็คือสมัยสมัยนี้เรียกว่า ballroom อ่ะมันเริ่มมีมาแล้วแต่ตอนนั้นเขาเรียกเขาเรียกว่า tea dance ก็คือว่ากินน้ำชากันไปตอนบ่ายแล้วก็จัดมีการเต้นรำสังสรรค์ให้มันเกิดความสุขสบายผู้หญิงก็เริ่มสวมหมวกและการที่เจ็ดและการที่แปดเนี่ยก็ค่อนข้างจะใกล้เพราะการที่แปดจะจะเร็ว ตอนแรกไม่คิดว่าจะยากขนาดนั้น ตอนแรกจับแต่ว่า period นั้นพศนั้นคศนั้นเนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้น แต่เราต้องเอาเอาความจริงมา adapt ให้เกิดเป็นความรื่นเริงและสนุกกว่า